อันนี้คือ ปากซอยโรงแรม B2 นะครับ ป้ายสีส้มๆนะครับ คำเที่ยง B2 คำเที่ยงนะครับ เขาบอกว่ามี ลานจอดรถ ตรงไปอีก80 เมตรนะครับตามป้ายนะฮะ แต่อันนี้เป็นหน้าโรงแรมนะครับ ที่จอดรถเนี่ยประมาณนี้ครับ3 4 5 6 7 8 9ซ้อนอีก2นะครับนี่เป็นสภาพ ห้องพักนะครับ มี ประมาณ น่าจะ4ชั้น ไม่รวมชั้นล่างครับ ก็เข้าไปในโรงแรมนะครับเผอิญเราโชคดีครับจอดรถด้านหน้าได้นะครับ เดี๋ยวต้องไปถามเขา แล้วก็ตรงเข้าไป ติดต่อ ตอนนี้เป็นล็อบบี้โรงแรม เห็นอย่างนี้นะครับห้องเต็มแล้วนะครับ อันนั้นโรงแรมรู้สึกจะมีน้ำร้อนให้นะครับ อันนี้ฟอนต์ติดต่อนะครับ เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วครับชั้นล่างก็มีห้องพักนะครับ อันนี้เหมือนมีอะไรลิปสติกแจกฟรีนะครับ งงๆอยู่เหมือนกันนะ อันนี้คีย์การ์ดนะครับของห้อง รู้สึกว่าที่ลงทะเบียนช้าเพราะว่าเลือกสีลิปสติกนะครับ จากล็อบบี้นะครับก็จะหาลิฟต์ ซึ่งอันนี้คือชั้นหนึ่ง โอ้ต้องเดินบันไดไปขึ้นครึ่งชั้นนะครับ ก็จะเจอลิฟต์ แต่เมื่อกี้ เราตัดสินใจที่จะ เดินขึ้นมาเลยครับเกียรรอลิฟต์นะครับ ก็ เดินมานะครับห้อง208 209นะครับ ก็คีย์การ์ดแปะเข้าไปนะครับแต่ของมันขนเข้าไปแล้วนะครับห้องอาจจะดูรกนิดนึงนะฮะ ปึ๊บ นะครับเจอกระจกบานใหญ่ อ๋อเป็นกระจกอ๋อเป็นทั้งกระจกแอนประตู ห้องน้ำนะครับ ก็ไหนๆเลี้ยวห้องน้ำแล้วก็ปึ๊บเช็คห้องน้ำ แป๊บน้ำโอเค ส้วม โอเค แล้วก็เดี๋ยว อาบน้ำนี่ลุ้นทีเดียวเลยนะครับ นี่ อยู่ใต้นั่น นะครับก็ มีเพื่อนบ้านมาทักทายนะครับ นี่ก็สตรอเบอรี่ของฝากเชียงใหม่ครับเอาไปให้เพื่อนบ้านนะครับผูกมิตรไว้นะครับ ถอดหน้ากากได้แล้วนะครับอย่าลืมเพราะว่าเราอยู่ใน ที่ส่วนตัวครับน้ำ2 ขวดอ้อ สาขาเหมือนของสาขาที่ ขอนแก่นเลยนะครับ ระเบียบ มีภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับขอเช็คตู้เย็นหน่อยครับว่ามันจะเย็นหรือเปล่าบรึบ แป้งอ้าวโห นี่น้ำแข็งขึ้นมาเลยครับ แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะทำงานครับซึ่งกลายเป็นโต๊ะของฝากกันนะครับก็ ยังไม่จัดนะครับ เตียง เดี๋ยวตรงนี้ ทำเป็นหน้าปกห้องได้หรือเปล่า ต้องไปเปิดม่าน แอร์อยู่ตรงนั้นนะครับ เปิดหน้าต่างม่านนิดหน่อย นี่อันนี้เป๊ปซี่ไม่เกี่ยวนะครับของเราเอง เปิดไปทางขวาโอ้ยเจอน้ำอะไรสักอย่างนะครับ เปิดไปทางซ้ายบรูชโอ้ วิวขอคนไปนั่งบนหัวเตียงหน่อยครับเดี๋ยวเราจะทำภาพนี้เป็นภาพปกนะครับ นั่งตรงนั้น ตรงนี้ก็ได้โอเค เดี๋ยว โอเคตรงนี้นี่ นี่ทำหน้าปกพอดีเลยโอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋ว 2.42 ทำหน้าปก <laughs> เป็นการ ที่พักรีวิวที่ ดูง่ายๆนี่ลิ้นชัก 1 2นะครับ ตรงนี้มี ที่วางของข้างลิ้นชักนะครับ ข้างหัวเตียง แล้วก็มีภาพ นะครับภาพหัวเตียง2ภาพ หมอนโอเค นี่ครับ ปลั๊กไฟ ตรงหัวเตียงรวม4ปลั๊กนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดไปดูข้างนอกหน่อยนะครับ ตรงระเบียง นี่อยู่ทางขวา เปิดไป นี่ครับประมาณนี้ นี่ ตรงนั้นเป็นพื้นที่อีกส่วนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ติดถนนนะครับตรงที่ต้นไม้บางๆนี่เป็นโลตัสน่าจะโลตัสคำเที่ยงนะครับ เดี๋ยว ปิดห้องเดี๋ยวลองถ่ายเข้าไปดูในห้องนะครับ อีกมุมมองหนึ่ง
อันนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขาปิดนี่ก่อน ปิดที่เลื่อนก่อนเดี๋ยวไม่แน่ใจมียุงหรือเปล่ายุงหรือแมลงนะครับอันนี้เรามาจากบนดอยนะครับ
นี่กระจก
นี่คือกระจกอ้าวเอ้ยทำไมแยกล่างได้
จะเข้าห้องน้ำก็ปิดประตู
ปิดประตูโอ้
ก็จะกลายเป็น
เป็น
ตู้เสื้อผ้า
นี่มันอารมณ์แบบอะไรแบบญี่ปุ่นนะแบบอะไรโฮสเทลญี่ปุ่นข้างล่างเป็นอะไรครับเป็นไอ้ที่นอนของโดเรมอน
ไม่ใช่หรอ
<laughs> เป็นที่โดเรมอนมันชอบนอนมาหา ตอนโดเรมอนมาใหม่ๆชอบนอนโอ้ คนนี้แม่บ้านนี้แข็งแรงมากครับโอเคมีจุดไหนที่ยัง ไม่ได้สังเกตนะครับทีวีต้อง test ทีวี ครับมีรีโมทอยู่1อันเท่าที่หาเจอนะครับกดปุ่มแดงโอเค LG นะครับ ก็รอลุ้นอ๋อแอร์เริ่มเย็นนะครับ อันนี้เป็นทีวีช่อง 27 แต่เราชอบดูช่อง 29นะ
ฝุ่นละออง
นี่ครับ เป็นพวก ทำความสะอาดนะครับ 1 สบู่ 2 แชมพู shower gel นะครับ ทิชชู่ น้ำ2 ขวด แก้ว